แต่เป็นช่อง YouTube ผมไม่มีแต่เพจเราอยู่ในเพจ ครับ เอฟ เพจใหญ่โตใหญ่
ชุดใหญ่
นะ
ทำไมโลโก้เป็นรูปบอล เขาส่งรูปฟุตบอลมาให้เหรอ
เขาไม่ส่ง ผมก็ยังว่าอยู่ย่อมาจากอะไรทำไมไม่ส่งผมยังว่าอยู่ ผมก็เลยถามจานจี้บอกถ้าทีมไหนไม่ส่งโลโก้ผมใส่ ชื่อกับลูกบอลเฉยๆแล้วอ่ะผม
สั่งสั่งเสื้อไอ้เป๊ะเดือนกว่ายังไม่ได้เลยเราก็เข้าโอ้พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทันหรอก งานเยอะ
ติดติดงานอุบลไง
โอ้
เงินล้านมาสั่งกันหมดเลย
อืม
สี่พันตัวหมด ถึงที่หายเลย
ดราม่ากันสุดนะ ผมว่าถ้าเงินล้านผมว่ามันเป็นทุกที่เหรอครับ
ตอนเดินพันรู้จัก
มันเป็นดอนเงินพันครับ
ตรงเนี้ยเงินรางวัลก็สมเงินรางวัลเงินพันที่อะไร
อืม เงิน เงินพันมันเยอะด้วยใช่
รางวัลเงินพันกันห้าหกแสน
ผม พอเราไปเห็นแล้วผมไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายเลยมันมันมันเกิน มันมันมีทั้งหมดอะอยู่ในนั้นอ่ะ
คือถ้า
เออ
ถ้าถ้าโดยปกติ
อืม
เอาเลยเนี่ยไม่ไม่ทำแบบนี้ก็ต้องเล่นอยู่ดี
ใช่ ใช่
ไม่ด้วยเงินรางวัล
เงินรางวัล
ด้วยเงินเงินเดิม
เงินพันนะ
คือมันทีมใหญ่ด้วย
แต่บางที นี่แหละพอมาเห็นอย่างเงี้ยมันก็งงงงงใจตาแตกเลย มันแล้วมันก็ตัดคลิปมามันก็ทุกอย่างอะรับเต็มเลยกรรมการอะ
ไม่เปิดออกเลย
เสน่ห์มันหายไปหมดเลยใช่
เอาออกเลย
กรรมการไม่ได้ผิดนะ
แล้วก็ใส่สกอร์
กรรมการก็ตัดสินคือพิจารณาตามหลักการ
ใช่ ไม่ใช่ผมว่าแกมาพลาดตรงเดียวนี่แหละตรงที่ว่า แกมาให้ใบเหลืองแดงทีหลังแล้วปล่อยเป็นประตูไงเขาก็งงกับจังหวะนี้
อ่า
โอ้ยเหี้ย
คือให้ประตูก็ให้ประตูไป
คือให้ให้ไปดีคุณเออถ้าคุณจะฟาวคุณก็ต้องไม่ให้ประตูใช่ไหมล่ะมันก็ถูกของเขาอ่ะ
มีอะไร
อืม
ถ้าคุณจะไม่ให้ใบแดงเหมือนนั้นแสดงว่าจุดเมื่อกี้มันฟาว
ก็ ไอ้มีอะไร ตะกี้เนี่ยมันจะกดดาวน์โหลดนี่กูไปกดออกทัน
โอ้โหบางเรื่องหมดแล้วกัน ให้เท่าไหร่ไม่รู้
อุ๊ย
อืม ให้เท่าไหร่ไม่รู้หรอก
นิดนึงนิดนึง
ยิ่งสวยยิ่งสวยไกลเมื่อกี้นะดูภาพช้าหน่อยโอ้โหสวยแบบเกือบสามเหลี่ยม
วิ่งก็วิ่งก็ยังไม่ได้เลย
เออขยงขยงขยงเลยยังว่าอยู่
เข้าซ้าย พลิก
อืม
เมื่อวันจันทร์
โอ้
ซ้อมนี่แหละ ซ้อมแล้วมัน ไปยิงซ้าย
เออ ครับ ไปด่ากันเลยเลยเลย
ครับ
เอาละครับมาแล้วครับตอนนี้ ยังได้แล้วแหม เป็น บอลของ ธีรศักดิ์ยนตกิจครับหรือลีสปอร์ต โอ้โหนี่ฮะเสียงจูกาวแล้วตอนนี้
ธีรศักดิ์
ยนตกิจ
ลี
สปอร์ตโอ้โห เออ นี่ครับตอนนี้ฮะ เป็นคู่ที่สี่ของ
นี้แล้วครับกับ
FK Sport U สิบสาม ครับ FK Sport X สวนเทียนคูณครับ U สิบสาม เป็นคู่ที่สี่ของวันนี้ครับ ออนไลน์สดๆเลยครับ ช่องทางครับ Facebook Live และ YouTube Live ครับ Facebook ที่ FK
Sport ครับ
สวนเทียนคูณครับส่วน YouTube นี่ ผมจะไปติดตามครับ ตอนนี้กินมาแล้วลูสปอร์ตธีรศักดิ์เอ็กซ์ลูสปอร์ตโอ้โหหลุดเลยครับ แต่ก็ออนหลุดออกไปไกล โอ้เอา แดงเทาแดงเทาแดงนะ คู่ก่อนหน้าให้เป็นแดงเทา เป็นทีมงานเดียวกันแล้วฮะ สีเสื้อเปลี่ยนนิดนึง โอ้โหแล้ว เทาแดงรูปร่างตัว เล็กไหมแล้วยังได้ครับเอาเลยครับไปต่อ ไหลมา ธีรศักดิ์ ธีรศักดิ์ยนตกิจ เอ็กซ์ ยู สปอร์ต รับเอาเอาแดงยิง แล้วโอ้โห ยังไม่ได้ครับเอาเลยครับยังไง เออ
ยิงเลยนะ ยิงแรงเลยนะ
โอ้โห เอาละ
ตอนนี้มาแล้วพลิกได้ครับ
หมายเลข
สามสิบ
สอง
ธีรศักดิ์ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆไอ้เคลื่อนอย่าหักทีเดียวอย่าหักชืดชืด
ครับ
เคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าหักชืดชืดสตาร์ไลน์ลูก
ครับ
จังหวะนี้
แล้วเอาเลยครับ ต่อไป ไปทะลักถึงมือผู้รักษาประตูของธีรศักดิ์ยนตกิจ แต่ว่าโอ้ยนี่ฮะ กองเชียร์ของทีมงานจีรศักดิ์ยนตกิจเคาะเข่าแล้วแม่ จับบอลมันไม่ค่อยอยู่แต่ถ้าจับน้องๆหนูๆมันอาจจะอยู่แน่ เสียดายเลย
ถ้าเป็นแม่แม่
จับให้อยู่หมัดเดียว มาชมเกมเลยต่อครับ เทาแดง เทาแดง เทาแดงมาเทาแดงได้เทาแดงครับจีรศักดิ์ยนตกิจจีรศักดิ์ยนตกิจยิงโอ้โห แถวสองแถวสอง เทาแดงยกโด่งโด่งมาเก็บได้เอาไม่ผ่านเรื่องของจีรศักดิ์โอ้โห คนเดียวคนเดียวมีเวลามีพื้นที่แต่มันแน่นไปหมดยกจังหวะนี้ ข้ามผ่านครับ โอ้โหเหมือนเลยครับ กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของเทาแดงครับ
คู่ต่อ
ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ บุญวัฒนา เอฟซีครับกับเฟิร์สเทเลคอมนะ ตรวจหลักฐานความ ทีมที่ส่งประตูทางเข้าได้เรียบร้อยแล้วจังหวะนี้จีรศักดิ์
เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อย
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
จีรศักดิ์ยนตกิจเอ็กซ์ลิวสปอร์ต
แรกอันสอง แรกอันสอง
มาจนได้ครับหนึ่งศูนย์ครับ
อันสองจบ
เอาเลยต้องรีบต้องเร่งแล้วแบบนี้
ใช่แป๊บก็ดูรายชื่อก่อนสิก็นี่
เอาเลย ไม่ได้ครับ
อันแรก
ยกไป
อันแรก โอเค
เป็นบอลทุ่มของเทาแดง เทาแดง เทาแดงมา โอ้ยเหยียบบอลล้มเอาแล้วครับเสียบอลแบบนี้โดนลงโทษไป ยังตามบล็อกไม่ได้ครับ รอเลยครับ
ทีมคู่ต่อไปรอ
ตรงนั้นแหละเดี๋ยวสร้างภาพเราไปถ่ายรูปให้ฮะ ทีมคู่ต่อไปรอตรงนั้นแหละเรามีเรามีช่างภาพไปถ่ายรูปให้ฮะ
สองศูนย์ครับ ดีใจของโค้ชข้างสนาม
ก็กองเชียร์ข้างสนามนี่ครับ
แบบนี้ต้องมีอาชีพต้องมีอาชีพ
สุดยอดครับทีมงานกองเชียร์ของจีรศักดิ์ยนตกิจเอ็กซ์ลิวสปอร์ต สองศูนย์ไปแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โห เอาเลยครับมายังครับ
ตอนนี้
โอ้โห ยังไม่ได้ครับ โอ้โหครับ นี่ฮะประสงค์จันทิพาบอกลิวสปอร์ตสู้สู้เด้อ เป็นบอลทุ่มของเทาแดงครับ แล้วแม่อ้อชากาแฟกับน้องกันบอกเทาแดงสู้สู้ครับ
ติดตามคะแนนให้ได้
เอาละครับตอนนี้ครับคอมเมนต์ให้กำลังใจ เอฟ ซี หรือ
น้องหนูหนูบุตรหลานของท่านนะ
ทางเฟซบุ๊ก เอฟ ซี สปอร์ตครับ แล้วก็ช่องทาง ยูทูบ แฟนคลับ FootballAcademy ฮะกดเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ตลอดทั้งสองวันครับแล้ววันนี้ ยูสิบสามแล้วแต่แต่พรุ่งนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกครับเป็น ยูสิบห้าครับ หลายๆทีมนี่น่าจะส่งทั้งสองรุ่นนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มากันต่อครับเทาแดง เทาแดง เทาแดงไหลเข้าไปด้านในยังได้เทาแดงเทาแดงวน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 
ยิง
แล้วโอ้ยบอลพลาด นี่ฮะโอ้โห เอาเลยครับ
เป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของ
ธีรศักดิ์ยนตกิจ
เอ็กซ์ริวสปอร์ต
แล้วโอ้โห ต้องบอกว่ารูปร่างของนักกีฬาของเทาแดงนี่รูปร่างดีเหลือเกินนะทั้งสองทีมนะ แดงเทาทีมนึงเช้าเนี่ย ถือว่ารูปร่างดีเลยฮะ ดูตึกกีฬาดูฟุตบอลเยาวชนนะ ก็จะเป็นสูงสุดของสโมสร
แดง
ขอนแก่นแล้ว
ยอด
ลูกครับ
โอ้
สามประตูต่อศูนย์ครับจากคนเดียวคนเดียวเลยฮะหมายเลขสามสิบของริวสปอร์ตครับ โอ้โห ก่อนเกมการแข่งขันนี่มี
ผู้ชมผู้ปกครองข้าง
สนามนี่จับตาดูหมายเลขสามสิบของริวสปอร์ตให้ดีบอกว่างั้นนะไปยิงที่ห้วยแถลงนี่ตะข่ายขาดมาหลายลูกเขาบอกว่าอย่างนั้นครับ เห็นตาเห็นกับตาแล้วตอนนี้
ไม่ใช่ยิงบอลดีครับแบบนี้ยิงแอดก็น่าจะดี
ฮะ โอ้สองลูกไปแล้วครับวันนี้ครับสำหรับสกอร์หมายเลขสามสิบนะ มาใหม่ครับริวสปอร์ต ธีรศักดิ์ยนตกิจริวสปอร์ตแล้วเข้าทางเรื่องของเทาแดงเทาแดงเทาแดงต้องรีบต้องเร่งว่างเร็วออกมาแม่มาติดเรื่องของธีรศักดิ์ จะได้อย่างไร ธีรศักดิ์ลูกบอลแล้ว กรรมการให้เป็นฟาวล์ กลายเป็นฟรีคิกของจีรศักดิ์ เอ็กซ์ ลิวสปอร์ตครับ ยังมีเวลาให้กับทั้งสองทีมนะฮะ เพราะว่ารอบแรกรอบแบ่งกลุ่มนี้มีสามทีมนะ ยังมีอีกหนึ่งแก้ตัวชนะนัดแรกยังไม่
รอบร้อยเปอร์เซ็นต์
นะแพ้นัดแรกก็ยังไม่ตกรอบนะแพ้เออฉะนั้นยังมีโอกาสทั้งสองทีม ฉะนั้นโดนแล้วเร็วเฮ้ยเรียกยังโอ้โห บอลหลุดแล้วจังหวะนี้เล่นต่อไปลูกเล่นต่อไปได้เปรียบได้เปรียบเทาแดงโอ้โห เสียบอลจังหวะนี้ครับอย่างเป็นบอลของเทาแดงเทาแดงมาเข้าทางนิวสปอร์ตนิวสปอร์ตมาแล้วจีรศักดิ์โยนกิจโอ้โหได้ผ่านผู้เล่นของเทาแดงครับ ได้ได้แล้ว มาครับตรงนี้ อยากได้ไหม อยากได้ไหม มาได้
ยกมา
เราถึงครับจังหวะนี้ ไม่ได้ครับ
นัดต่อไปเราใส่โลโก้ของบุญเหลือได้ไหม ทีมได้ไหม เขาไม่ส่งให้ตัวไม่กล้าใส่ ดวงเขาไม่ได้มานานนี้ เขาแดงกับแดงเขานี่ไม่ได้ส่งโลโก้สโมสรให้ผมเลย จานกี้ไม่ได้ส่งให้ผมเลยผมต้องใช้ใส่ชื่อให้กับลูกบอลให้เลย ใหม่ครับ แล้ว
จังหวะนี้กรรมการเป่าฟาวล์ สีหน้าสีตาดูไม่ดีเลยจังหวะล้มจังหวะนี้ยังไหวไหมลูกอ่าไหวครับไหว เด็กเก่งพวกนี้นี่ต้องบอกว่าไม่มีเสแสร้งครับ ไม่เจ็บนี่ไม่ยอมออกจากข้างสนามนะฮะไม่ยอมออกจากสนามแล้ว เจ็บไม่ได้ครับเจ็บปุ๊บมีโค้ชเปลี่ยนตัวออกทันทีนะ มาแล้วธีรศักดิ์โดนไปกิจโดนดักลูกนี่แหละโอ้ยครับลงครั้งสองแบบนี้กรรมการได้เปรียบก่อนลูกได้เปรียบก่อนจังหวะนี้เล่นต่อไปก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนยังไม่หยุดเล่นก่อนเร็ว ไหวไหมกระเพกกระเพกอยู่ โอเคครับไหวไหมครับไม่ไหวเปลี่ยนตัวได้ ไหวครับยังไหวครับเกียร์ยังไหว ยังไหวอยู่ เทาแดงเทาแดง ได้ เทาแดงเทาแดง ที่ระดับธุรกิจโอ้โหอยากมาติดเลยครับแล้วจังหวะนี้แฮนด์บอลครับ นิ่งบอลนิ่งบอลนิ่ง
ยังไม่ฟื้นนะยังไม่คืนครับโอ้โหยังกระเพกกระเพกอยู่ครับตอนนี้
คู่
คู่ต่อไปนะฮะเตรียมความพร้อมเลยนะครับบุญวัฒนา เอฟ ซี ครับกับเฟิร์สเทเลคอมนะฮะเตรียมความพร้อมเลยนะฮะ จังหวะนี้ผู้ทำโอ้ยเร็วจะได้เฮไหมกองเชียร์ของลิวสปอร์ต ลิวสปอร์ตยังได้ ยังได้อยู่เทาแดงเคลียร์ทิ้งไปครับเออโอ้โห
เอ้ได้ลุ้นเลยครับ
ครับ นี่ฮะ ทีมงานของธีรศักดิ์บอกสองนาทีฮะสองนาทีเดี๋ยวแม่เลี้ยงชาบู มาเอาใหม่ครับเทาแดง โอ้ยเจอจังหวะ
ไปไหนออกข้างนอกไหมอุ้ยร้านค้าร้านค้า บอลบอล บอลครับบอลโอเคมาแล้ว
บอลมาแล้วครับโอ้ ต่อเลยฮะเทาแดง เทาแดง ลิวสปอร์ต เทาแดงโอ้โหบอลมันพันแข้งพันขาครับ เอาแล้วสิครับมาแล้วแหวกแหวกสองแหวกแม่ ยังได้อยู่บอลติดแข้งติดขาด้านหน้าไม่มีใครครับจังหวะนี้ โอ้โหหลอก
แล้วยิงแม่ จังหวะ
ยิงนี่มันเบาไปหน่อยครับ โอ้โห ได้อยู่ไหม โอ้โหครับตอนนี้นี่ฟอร์มดีเหลือเกินแล้วตอนนี้ ทุ่ม ไม่ไม่ทันแล้วจังหวะนี้ครับกรรมการให้เป็นบอลออกหลังครับ มากันต่อครับตอนนี้ โอ้โหเกมนี้ ยังไม่กระเตื้องนะตอนนี้ แล้วยกมาจังหวะนี้เอาละครับมาเข้าทางเทาแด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 งแหวกเข้าไปเร็ว ใหญ่โอ้โห ยังไม่ได้ครับแล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับโอ้ กลายเป็นทีมจีรศักดิ์ยนตกิจเอ็กซ์ลิวสปอร์ตครับเอาชนะเทาแดงไปด้วยสกอร์
ใส่หน้าปก เอาสกอร์ออกแล้วใส่หน้าปก กดออกเลยใช่ไหม อันไหนวะอันนี้
โอ้โหสองศูนย์เลย
อุ้ย อันนี้ เออนั่นแหละ
สามศูนย์ครับ แหม
เอาสกอร์ออกเอาสกอร์ออก
พูดผิดนิดเดียว สามศูนย์ครับ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับ
จบ โอเค